มีความรักมากมายเกิดขึ้นในแต่ละวัน
มึงก็เอาไปให้พี่เขาสิ ไปไป
ใช่ของพี่หรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
และพัฒนาความสัมพันธ์กันอย่างรวดเร็ว
พี่เลี้ยงแมวไว้เยอะเลยนะ ไปดูแมวในห้องพี่ไหมอ่ะ
ยิ่งใครที่มีกลิ่นเหม็นอับกลิ่นตัวต่างๆ นานานะคะ ก็ลองใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ ย้ำว่ารีบ
น้องๆคือพี่ขอได้ไหมอ่ะ
อืมแล้วพี่มีอะไรป้องกันไหมอะ
เออพี่ลืมอ่ะเดี๋ยวครั้งหน้าก่อนนะ
แต่ครูสอนว่าต้องป้องกันไม่ใช่เหรอ
มึงเข้าไปซื้อดิ
กูไม่กล้าไปไป
หนูมาซื้ออะไรคะ
เออเปล่าเปล่าเปล่าค่ะ
ได้ไหมอ่ะน้องๆเนาะได้ไหมเนาะ
เราทุกคนมีสิทธิ์เลือก แต่ย้อนกลับไปเลือกใหม่ไม่ได้ จะดีกว่าไหมถ้ารู้จักป้องกันตั้งแต่แรก
อันนั้นปิ๊กใครหรือเปล่าอะ
เออ ช่างมันเถอะ ไปไปค่ำแล้วกลับบ้าน
กล้าในสิ่งที่ควรกล้า และเขินอายในสิ่งที่ไม่ควรทำ Stop Teen Mom หยุดการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่น